ก็สนุกดีค่ะ ลงมาแข่งขันกับ คนทั่วๆไปดูก็ ไม่ได้แข่งในนามทีมชาติก็ลงให้จังหวัดค่ะ ก็สนุกดีค่ะ ในนามจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ก็โอเคนะหลังจากกลับมาจากโอลิมปิกก็เพิ่งมีเวลาซ้อมได้แค่เพิ่ง3 สัปดาห์เอง ก็โอเคค่ะ เพราะว่าไม่ได้ซ้อมเต็มที่มาค่ะ เพราะว่าเริ่มทำงานแล้วด้วย ก็ขอเป็นตัวแทนนักกีฬาเนาะฝากเป็นกำลังใจให้นักกีฬาคนอื่นที่กำลังทำการแข่งขันจันเกมอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
นะคะท่านผู้ชมสำหรับจันเกมนะคะสีสันการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 นั้นไม่ได้อยู่แค่ในสนามเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังขยายมาถึงที่เทวิกาจิวเวลรี่คาเฟ่คาเฟ่ชื่อดังในจังหวัดจันทบุรีค่ะที่โอกาสนี้มอบของขวัญสุดพิเศษเป็นพลอยแท้มอบให้กับนักกีฬาจากทั่วประเทศเรียกได้ว่าแคมเปญนี้นะคะสร้างความฮือฮาและความประทับใจอย่างไม่รู้ลืมเลยล่ะค่ะ มารับพลอยแท้กันนี่แหละค่ะเป็นแคมเปญสุดคูลเลยนะคะแคมเปญล่าสุดจากเจ้าบ้านเมืองอัญมณีจังหวัดจันทบุรีคุณวันวิสาวีสมหรือว่าคุณตั๊กเจ้าของเทวิกาจิวเวลรี่คาเฟ่เปิดใจค่ะถึงไอเดียที่เกิดขึ้นนี้นะคะเพื่อที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในมหกรรมกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดจันทบุรีเป็นเจ้าภาพโดยนำเอาอัญมณีมาจัดแคมเปญแจกพลอยแท้ให้นักกีฬาเพื่อให้นักกีฬาเนี่ยนะคะได้รับของที่ระลึกกลับบ้านแล้วก็ยังเข้ากับบรรยากาศใกล้เทศกาลปีใหม่อีกด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศในช่วงของการจัดการแข่งขันกีฬานะคะพบว่าหลังจากที่เปิดตัวแคมเปญได้ไม่นานเนี่ยกระแสตอบรับดีมากเลยนะคะเกินคาดเลยทีเดียวจนทีมงานของทางเทวิกาจิวเวลรี่คาเฟ่จะต้องทำงานล่วงเวลาเตรียมพลอยแจกนักกีฬากันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะโดยคุณตั๊กนะคะเล่าให้ฟังด้วยรอยยิ้มว่าบางวันทีมงานจะต้องทำงานถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเพราะว่านักกีฬาจากทั่วประเทศแห่กันมารับพลอยแท้กันจนร้านแทบแตกเลยซึ่งนักกีฬาหลายคนที่มาที่ร้านต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าไม่คิดว่าจะได้รับพลอยแท้แบบฟรีๆแบบนี้จริงๆค่ะและไม่เพียงเท่านั้นนักกีฬานะคะยังประทับใจกับบรรยากาศของร้านที่อบอุ่นแล้วก็ตั้งอยู่ในจังหวัดที่เต็มไปด้วยผลไม้และธรรมชาติซึ่งคุณตั๊กนะคะบอกว่าที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่ของฝากแต่ยังเป็นพื้นที่สร้างรอยยิ้มสำหรับนักกีฬาที่บางท่านเนี่ยมาแข่งขันอาจจะพลาดเหรียญรางวัลในสนามแต่อย่างน้อยก็ยังได้พลอยแท้กลับบ้านไปสร้างความรู้สึกดีๆกลับบ้านนะคะซึ่งก็ยืนยันว่าทุกคนที่มาเยือนที่นี่จะได้รับของขวัญสุดพิเศษนี้อย่างแน่นอนค่ะ โดยการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งนี้นอกจากจะเป็นเวทีประชันฝีมือนักกีฬาทั่วประเทศแล้วยังเป็นโอกาสที่จังหวัดจันทบุรีจะได้แสดงถึงศักยภาพในฐานะเมืองอัญมณีระดับโลกพร้อมกับมอบประสบการณ์ประทับใจผ่านแคมเปญที่สร้างรอยยิ้มแบบไม่ซ้ำใครด้วยโดยคุณตั๊กบอกว่าใครที่มาแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะก็มารับพลอยแท้ฟรีที่ร้านเทวิกาจิวเวลรี่คาเฟ่ได้เลยค่ะทางร้านเตรียมเอาไว้ไม่อั้นตลอดการแข่งขันค่ะ
บุรีเนี่ยเป็นเมืองขึ้นชื่อของอัญมณีแล้วก็เมืองผลไม้ ซึ่งร้านเราอะค่ะก็เข้าคอนเซปต์ในเรื่องของ เทวิกาจิวเวลรี่คาเฟ่เราก็เลยเอ้ย เราเคยทำแคมเปญแจกอัญมณีพลอยแท้เนี่ยค่ะบ่อยๆอยู่แล้ว เราก็เลยคิดว่าเอ้ย คนมาจากทั่วประเทศอะค่ะ น่าจะอยากได้ของฝากอะค่ะ กลับไปฝากคนที่บ้าน ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วด้วย เราก็เลยคิดแคมเปญขึ้นมาว่า ให้นักกีฬาค่ะมารับพลอยฟรีที่นี่ ก็ จันทบุรีนะคะ ร้านเทวิกาคาเฟ่ขอเป็นตัวแทนนะคะ ขอเป็นเจ้าภาพนะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ต้อนรับทีมนักกีฬานะคะ ทั่วประเทศนะคะ ที่มาทำการแข่งขันจันเกม ยังไงก็ทุกท่านมาแข่งขันไม่ว่าจะแพ้หรือว่าชนะก็มาแวะรับนะคะของขวัญนะคะ จากเทวิกาคาเฟ่นะคะพลอยแท้ทุกคนได้เลยค่ะ มากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราเตรียมของรางวัลไม่อั้นค่ะ ตลอดจนจบโครงการเลย
ไปดูกันที่การแข่งขันเทควันโดจันเกม ทีมหญิงน้ำหนักรวมไม่เกิน 300 กิโลกรัมจันทบุรี เฉือนพัทลุงสุดมันค่ะคว้าเหรียญทอง บรรยากาศการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 จันเกม ณ หอชั้น 2 ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลจันทบุรี เต็มไปด้วยความคึกคักค่ะ โดยเฉพาะในประเภทเทควันโดทีมหญิง น้ำหนักรวมไม่เกิน 300 กิโลกรัม ซึ่งก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของวันนี้ เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ทีมหญิงจากจังหวัดจันทบุรี พบกับคู่แข่งจากจังหวัดพัทลุง เกมการแข่งขันนั้นสุดเข้มข้นซึ่งในช่วงแรกค่ะทีมหญิงจากจังหวัดพัทลุงนะคะในมุมแดงเปิดเกมได้อย่างดุดันทำคะแนนนำตั้งแต่ยกที่ 1 ถึงยกที่ 3 แต่ว่าจันทบุรีค่ะฝ่ายน้ำเงินเริ่มแก้เกมได้ในยกที่ 4 แล้วก็พลิกกลับมานำในยกที่ 5มาถึงช่วงของการเล่นแบบรวมทีม 5 คนค่ะที่สามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาเกมเต็มไปด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ดุเดือดโดยทั้งสองทีมค่ะก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับแบบสูสีเสียงเชียร์จากกองเชียร์ทั้งสองฝ่ายดังกระหึ่มฮอโดยเฉพาะกองเชียร์ของจังหวัดจันทบุรีที่สร้างสีสันด้วยการนำคณะสิงโตมาเชียร์นักกีฬากันอย่างสนุกสนานค่ะสำหรับผลการแข่งขันนั้นทีมเทควันโดหญิงจากจังหวัดจันทบุรีก็สามารถเฉือนชนะทีมพัทลุงด้วยคะแนน 35-33 ค่ะก็คว้าเหรียญทองประเภททีมหญิงน้ำหนักรวมไม่เกิน 300 กิโลกรัมไปครองท่ามกลางเสียงปรบมือแล้วก็ความยินดีจากกองเชียร์ การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 จันเกมนะคะก็ยังคงดำเนินไปอย่างคึกคักค่ะก็สามารถติดตามผลการแข่งขันประเภทอื่นๆได้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ
ต่อด้วยนักกีฬาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ปังปอนธนพลเจ้าของเหรียญทองกีฬาเทควันโดหลายสนาม งานนี้ลงสู้ศึกกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 จันเกม ส่วนทางด้านโค้ชนั้นตั้งเป้าหวังเหรียญทองกลับบ้านค่ะ การแข่งขันเทควันโดประเภทต่อสู้นะคะจัดขึ้นที่สนามการแข่งขันเซ็นทรัลจันทบุรีค่ะเป็นการชิงชัยเหรียญทองกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 จันเกมการแข่งขันเริ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าทั้งประเภทชายและหญิง โดยมีคู่ที่น่าสนใจนะคะน่าจับตาหลายคู่เลยค่ะโดยเฉพาะศิรวิทย์มหมัดนักกีฬาทีมชาติที่งานนี้ลงมาสู้ศึกในจันเกมด้วยนะคะส่วนคู่การแข่งขันรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 67 กิโลกรัมหญิง ระหว่างวาสนารอดมินนักกีฬาจากจังหวัดสตูลและทิติชยายงเขตการนักกีฬาจากจังหวัดนครสวรรค์งานนี้ต่างคนต่างออกลีลาต่อสู้กันเพื่อที่จะเก็บคะแนนอย่างเต็มที่หวังเข้ารอบไปชิงเหรียญกลับบ้านค่ะ ขณะที่คู่ที่ 21 เป็นการแข่งขันรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 58 กิโลกรัมชายเป็นการแข่งขันระหว่างฝ่ายแดงปังปอนธนพลสัตยบัณฑิตนักกีฬาจากจังหวัดเชียงใหม่เจ้าของเหรียญทองกีฬาเทควันโดหลายสนามและฝ่ายน้ำเงินนะคะออโต้พานุวัฒน์ดาวดีนักกีฬาจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะคู่นี้ค่อนข้างสนุกทีเดียวนะคะเพราะว่าต่างคนต่างก็เดินหน้าทั้งเตะต่อยกันแบบรัวๆเลยจบเกมยกแรกปังปอนธนพลทำคะแนนนำไปก่อนค่ะพอมาต่อในยกที่2ถึงแม้ว่าออโต้พานุวัฒน์จะพยายามทำคะแนนแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะปังปอนธนพลไปได้ส่งผลให้ปังปอนธนพลนักกีฬาจากจังหวัดเชียงใหม่ชนะไปทั้ง2ยกผ่านเข้ารอบเพื่อไปชิงเหรียญกลับบ้านค่ะ ขณะที่ครูเอสรันสายทานทิพย์ผู้ฝึกสอนนักกีฬาเทควันโดจากจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าในช่วงนี้ผ่านมาเนี่ยนะคะในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าปังปอนจะย้ายที่เรียนแต่ก็ยังมีวินัยในการซ้อมการแข่งขันในวันนี้ผลงานจึงถือว่าดีตั้งเป้าเอาไว้ก็คือนำเหรียญทองกลับบ้านแต่ทั้งนี้ก็ประมาทคู่แข่งขันอย่างนักกีฬาของจังหวัดสุพรรณบุรีไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติค่ะ
ครับก็สำหรับนักกีฬาเราจริงๆเราก็ซ้อมตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเราก็จะมีช่วงพีเรียดที่เราจะต้องเน้นการซ้อมให้เข้มข้นเป็นพิเศษก่อนที่จะเข้าสู่รายการแข่งขันหลักๆนะครับอย่างกีฬาแห่งชาติก็เป็นหนึ่งในการแข่งขันหลักประจำปีที่เราจะต้องวางแผนไว้อยู่แล้วครับก็จะมีการแยกเวลาซ้อมเพิ่มนะครับอาจจะมีซ้อมเช้าหรือว่าซ้อมในช่วงของวันหยุดเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คาดหวังเหรียญอะไรคะวันนี้
ใจจริงก็อยากได้เหรียญทองครับ ครับ
เมื่อกี้มองผลงานของปังปอนเป็นไงบ้างอะคะ
ปังปอนก็ เป็นนักกีฬาที่มีวินัยครับเป็นนักกีฬาที่มีวินัยอย่างตอนนี้น้องมาศึกษาต่อที่ม.ธรรมศาสตร์ครับก็ ยังมีความสม่ำเสมอในการซ้อมครับก็ทำผลงานได้ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจครับแต่ว่าในรอบ ถัดๆไปก็จะเจอคู่แข่งขันที่มีดีกรีแล้วก็เก่งกันทุกคนครับก็เดี๋ยวก็ต้องไปวัดกันหน้างานอีกทีหนึ่งครับก็พลาดจุดไหนครับมีประมาทครับมีประมาทมีจังหวะที่โดนเตะศีรษะครับอันนั้นก็เป็นจังหวะที่ผ่อนเกมไม่คิดว่าจะโดนเตะจังหวะนั้นครับรอบต่อไปเลยครับก็จะเจอน้องไฟอิสจากสุพรรณบุรีก็เป็นนักกีฬาทีมชาติชุดปัจจุบันก็น่าจะเป็นคู่แข่งขันที่น่ากลัวในรอบต่อไปครับ
ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมที่เรียกเสียงเชียร์ในสนามได้อย่างสนุกสนานเลยก็คือคู่ของวาสนารอดมินนักกีฬาจากจังหวัดสตูลค่ะที่เอาชนะทิติชยายงเขตการนักกีฬาจากจังหวัดนครสวรรค์รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 67 กิโลกรัมหญิงนะคะ มาพบกับกัญญาพรคำไพฝ่ายแดงนักกีฬาจากจังหวัดอ่างทองเรียกได้ว่าเดินหน้าทั้งเตะและต่อยกันรัวๆอีกเหมือนกันค่ะจบเกมนะคะวาสนาจากจังหวัดสตูลเอาชนะไปทั้ง2ยกรอเข้าชิงเหรียญกลับบ้านค่ะ
ค่ะสำหรับกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 จันเกมนะคะก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะคะก็หลังจากนี้จะเข้มข้นมีการชิงชัยกันอีกหลายชนิดกีฬาค่ะก็มาร่วมลุ้นเจ้าเหรียญทองไปด้วยกันค่ะ
สนุกมากเลยนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศค่อนข้างดีมากในบรรยากาศของการแข่งขันครับผม กดดันอยู่เล็กน้อยตอนที่มาแข่งครับผม เพราะว่ามันยังมีแบบสภาพอากาศต่างๆ ในสนาม หรือว่าการที่แบบว่ามีการปรับปรุงอยู่ก็เลยยังไม่ค่อยชินบ้าง ก็เลยคิดว่าตัวเองจะพลาดไหมก็ค่อนข้างดีครับผมในสำหรับผม คิดว่าถ้าคนที่อยากลองเล่นกีฬาประเภทนี้ก็ขอให้สู้ๆนะครับผม เพราะว่าเป็นกีฬาที่ค่อนข้างสนุกแล้วก็ท้าทาย ใครที่ชอบการท้าทายมากๆก็ลองเล่นได้ครับผมแบบ อยากลองอะไรน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างนี้ครับผมก็สนุกมาก